โอเคครับอาจารย์ record เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค สวัสดีนักศึกษา วันนี้ครูจะมาพูดสอนหลักการเขียนโปรแกรมสักตัวอย่างโปรแกรมหนึ่งนะ ขอแชร์หน้าจอ นักศึกษาเห็น พี ดี เอฟ ไฟล์นี้ไหม
เห็นแล้วครับอาจารย์
โอเคนะ
ครับผม
อันนี้เป็นตัวอย่างฝึกหัดการเขียนโปรแกรมภาษา C for เอ วี อาร์ ครั้งที่สองที่ให้ไปเมื่อต้นเทอมนะ ยกตัวอย่างข้อเจ็ด เป็นโปรแกรมหาค่าเฉลี่ย ข้อมูลใน Array Data ไบต์ที่ศูนย์ถึงไบต์ที่สิบ รวม สิบเอ็ด ไบต์ ค่าเฉลี่ยนั้นเก็บไว้ในตัวแปร mean ด้วย แล้วก็แสดงผลออกพอร์ตด้วยนะครับ แสดงผลออกพอร์ต A ตามนี้ ข้อมูล Data ศูนย์ถึง Data สิบ กำหนดไปแล้วนะ ไบต์แรก ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ อี ไบต์สุดท้าย ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ ห้า เป็นเลขฐาน สิบหก คอนเซปต์การเขียนโปรแกรมที่นำเสนอจะเป็น five step rule ครับ คือขั้นตอนที่หนึ่ง วิเคราะห์โจทย์ปัญหา ขั้นตอนที่สอง จำแนก input output ขั้นตอนที่สาม ทดลองทำด้วยมือ ขั้นตอนที่สี่ เขียนอัลกอริทึม ขั้นตอนวิธี ขั้นตอนที่ห้า testing จะขออธิบายทีละขั้นตอนนะ ขั้นตอนที่หนึ่ง วิเคราะห์โจทย์ปัญหา คือโจทย์ต้องการอะไร แล้วก็มีวิเคราะห์ได้ว่าต้องการหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลระหว่างไบต์ศูนย์ถึงไบต์ที่สิบ คือเอาข้อมูลทุกไบต์มาบวกกัน ซัมเนาะ แล้วก็หารด้วยจำนวนตัวแปร ซัมหารด้วยจำนวนตัวแปร n หรือ ซิกมา x ส่วน n นั่นเองที่เราเคยเรียนในวิชาสถิติ จำแนก ไอ โอ input คือข้อมูลที่อยู่ใน array สิบ ไบต์ โทษ สิบเอ็ด ไบต์ Output คือค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยนั้นเก็บไว้ตัวแปร mean ตัวหนึ่ง แล้วก็ output ออกพอร์ต A ด้วย ตัวหนึ่งนะครับ Hand example ทดลองทำด้วยมือ คือทุกโจทย์เราจะต้องมีไอเดียในใจก่อน ถ้าเป็นโจทย์เชิงคำนวณ เราก็ทดลองทำด้วยมือได้นะครับ ค่าเฉลี่ยก็เท่ากับ ซิกมา x ส่วน n e คือ สิบสี่ a คือ สิบ b คือ สิบเอ็ด นักศึกษา ศูนย์ ดี นี่คืออะไร ศูนย์ ดี ฐาน สิบหก ฐาน สิบ มีค่าเท่าไหร่
ฐานสิบมีค่าเท่ากับสิบสาม
สิบสาม นะ ถูกต้องนะครับ วันนี้นำเลข สิบสี่ บวก เก้า บวก แปด บวก หก ไปเรื่อยๆ จนถึงใบสุดท้ายถึง ห้า นักศึกษา ผลรวมของ สิบเอ็ด ไบต์นี้มีค่าเท่าไหร่ในฐาน สิบ ผลรวมในวงเล็บมีค่าเท่าไหร่ นักศึกษา
ครับผม เก้าสิบครับ
เก้าสิบ นะครับ แล้วก็จำนวนไบต์ตัวอย่างนี้มีกี่ไบต์จำนวน n มีกี่ไบต์
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด นะครับ เก้าสิบ หาร สิบเอ็ด ได้ประมาณเท่าไหร่
แปดจุดหนึ่งแปดครับ
นะครับ ผมก็คือ ถ้าคิดเป็นเศษคละ อันนี้เป็นเศษเกินนะ มันก็ได้แปดเศษสองส่วนสิบเอ็ดอันนี้เป็นจุดนิยมนะ ต่อไป เป็นการเขียนอัลกอริทึม ตอนที่หนึ่งก็ประกาศ library ต่างๆ ประกาศตัวแปรต่างๆนะ เช่น sum j n mean เป็นต้นนะครับ sum เป็นตัวแปรใช้เก็บค่าสะสม เขียนโปรแกรมลักษณะนี้ควรให้ sum เท่ากับศูนย์คือเคลียร์ค่าเสียก่อนให้เป็นศูนย์ในเบื้องต้นนะ ส่วน j นี่เป็นตัวนับรอบ j เป็น loop counter นะ ส่วน n นี่เป็นจำนวนไบต์ mean นี่ก็คือ output นะ sum เท่ากับ sum บวก delta j ก็คือ บวกข้อมูลใน array แล้วเพิ่มค่า j ขึ้นหนึ่งถ้า j ยังไม่เกินสิบ ศูนย์ถึงสิบนี่รวม สิบเอ็ดไบต์นะครับ บวกได้เท่าไหร่ก็มาหารด้วย n เก็บไว้ในตัวแปร mean แล้วก็เอาออกพอร์ต เสร็จแล้วเรามาเขียนโปรแกรมทดสอบค่าดูนะ เดี๋ยวครู stop หน้าจอนี้ เพื่อไปเข้าตัวอย่างโปรแกรมนะ นักศึกษาเห็นโปรแกรม Atmel Studio ไหม
เห็นครับ
เห็นนะ นี้ครูจะ debug เปิดหน้าจอ โปรแกรมจะช้านิดหนึ่งอันนี้คือโปรแกรมที่เขียนจากอัลกอริทึมเมื่อสักครู่นี้นะ เดี๋ยวลอง run เลยดีกว่า ไฮไลท์สีเลือดหมูคือ set breakpoint นะผู้กด เอฟ สิบ เพื่อ run ทีละ step โปรแกรมมันจะ pop up output window มันจะ pop up local window มันจะ pop up ไอ โอ view คือเอา port A มาดูนะ ตอนนี้ data array ยังไม่มีข้อมูลกด เอฟ สิบ ไปสักสามครั้ง นักศึกษาเห็นข้อมูลใน array data ไหม
เห็นแล้วครับ
เออใบแรก ศูนย์ อี คือ สิบสี่ ใบสุดท้ายคือ ห้า กด เอฟ สิบ ไปเรื่อยๆ ดูว่าเกิดอะไรขึ้น ทีแรก sum เท่ากับ ศูนย์ ก่อนนะ เสร็จแล้วมันจะเอา สิบสี่ ไว้ใน sum สิบสี่ บวก เก้า เป็น ยี่สิบสาม แล้วก็สะสมค่าไปเรื่อยๆ สังเกตค่า j จะเพิ่มขึ้น สุดท้ายคือ j เท่ากับ สิบ สังเกตว่าถ้า j เท่ากับ สิบ sum จะได้ เก้าสิบ ข้อมูลนี้บวกกันได้ เก้าสิบ พอดี j เท่ากับ สิบ แล้วนะ นักศึกษาเห็น sum ผลบวก เก้าสิบ เห็นไหม
เห็นแล้วครับ
คนกด เอฟ สิบ อีกครั้ง ในเมื่อ n เท่ากับ สิบเอ็ด เก้าสิบ หาร สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่ นักศึกษา เก้าสิบหารสิบเอ็ด
เก้าสิบ ได้แปด
ผลหารได้แปดใช่ไหม เราจะนำเลขแปดส่งไปไว้ในพอร์ต A และตัวแปร mean นักศึกษาเห็นบรรทัดแรกตัวแปร mean เท่ากับแปดเห็นไหม
เห็นครับ
นี่คือค่าเฉลี่ยนะครับ ต่อไป นักศึกษาเห็นพอร์ต A ใน ไอ โอ view ไหม พอร์ต A มีค่าเท่าไหร่
เห็นครับอาจารย์
พอร์ต A มีค่าเท่าไหร่
เท่ากับแปดครับ
อ่า ก็คือค่าเฉลี่ย ที่บังเอิญโปรแกรมมันหาเศษให้ด้วย r เท่ากับสอง r เท่ากับสองเป็นเศษ แปดเศษสองสิบเอ็ด ส่งไปไว้ในพอร์ต B นักศึกษาเห็นเลขศูนย์สองไหม
เห็นครับ
อันนี้คือคือเศษนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างผลรันโปรแกรมหาค่าเฉลี่ย นักศึกษาพอเข้าใจหลักการไหม
เข้าใจครับ
ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ครูจะเอามานำเสนอนะ เดี๋ยวโปรแกรมถัดไปก็จะเป็นคลิปถัดไป วันนี้ครู stop การสอนเท่านี้ก่อนนะนักศึกษา
ครับ สวัสดีครับอาจารย์
อ่า สวัสดีนักศึกษา
Stop Record เลยไหมครับ?